เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาเกลืออีกแล้วนะ ตู้ใหม่มาบ่อยเหลือเกินนะครับเกมนี้ <laughs> ไอเซิร์ฟเอเชียเนี่ยคือมาบ่อยมากนะไม่หนึ่งอาทิตย์ก็สองอาทิตย์ก็เฉลี่ยตกอาทิตย์ละตู้เลยไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนนะเน็ตมาเบิลนะครับผมก็ปั่นเพชรไม่ทันแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเม็ดนะ ก็โอเคนะครับคลิปเนี้ยผมจะแบ่งเป็นสองช่วงจะเป็นช่วงพูดถึงตัวน้องสเปซสีฟ้าตัวใหม่กับช่วงเปิดกาชาก็ท่านไหนที่แบบรู้อยู่แล้วว่าตัวน้องสเปซสีฟ้าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็มันสามารถใช้ลงดันอะไรได้บ้างในอนาคตถ้าท่านไหนที่รู้อยู่แล้วเนี่ยท่านก็ข้ามไปช่วงเปิดกาชาปองได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับช่วงนี้ก็มีตู้เข้าบ่อยแล้วทุกท่านจะมีปัญหาที่ว่าเพชรหมดทำยังไงใช่ไหมฟาร์มหมดแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่เร็วเท่ากับการเติมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำร้านที่ไว้ใจได้ต้องร้านนี้เลยนะ Junebiko Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้มีบริการเติมเงินเกมมือถือหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดบาป ไอเดน Summoner War Overheat แล้วก็อีกหลายเกมเลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนแอดการันตีนะแล้วก็ช่วงนี้จะมีแพ็กเกจที่เติมแล้วคุ้มมากอย่างแพ็กเกจ Rank Up ตั้งแต่ Rank Up หนึ่งถึง Rank Up ห้าแล้วก็อีกแพ็กเกจนึงเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจ Talk Pass นะครับสองแพ็กเกจเนี้ยแพ็กเกจ Rank Up กับแพ็กเกจ Talk Pass เนี่ยมันเติมแล้วคุ้มมากผมก็แนะนำนะครับถ้าใครที่แบบอยากจะเติมนะและท่านไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสารบริการเติมเงินติดต่อ Facebook Fanpage Junebiko Shop ได้เลยโอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปพูดกันถึงเรื่องของน้องสเปซสีฟ้าตัวใหม่กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปเปิดกาชานะ มาที่อัศวินแล้วก็มาที่แล้วก็มาที่ตัวน้องนะครับนี่ น้องอลิซาเบธสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวละครสาย heal ที่มี skill heal อย่าง skill สอง เป็นการ heal เลือดนะครับเหมือนกับคิงฟ้าเลยที่ขั้นแรกเนี่ยจะปลด debuff หนึ่งเป้า แต่ว่าขั้นสองขึ้นไปเนี่ยจะปลด debuff หนึ่งเป้าพร้อม heal เลือด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวนางแล้วก็จะกัน debuff สอง turn แต่ว่าที่ขั้นสามเนี่ยจะลบ debuff ออกทั้งหมดนะครับทุกตัวละครในทีมเรานะแล้วจะ heal เลือด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อม stack กัน debuff สอง turn ส่วน skill หนึ่งของตัวน้องเนี่ย จะตีหมู่นะตีหมู่แล้วก็ใบ้ทักษะประเภท debuff นะครับหนึ่ง turn ที่ขั้นแรกเนี่ยจะไม่มี damage จะมี damage อยู่ที่ขั้นสองขึ้นไป ตีหมู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมใบ้ทักษะประเภท debuff หนึ่ง turn ขั้นสามเนี่ยจะมีความแรงสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใบ้ทักษะประเภท debuff สอง turn นะครับ เอฟเฟกต์จะคล้ายๆกับ skill ของเกาเทอร์ฟ้านะครับเกาเทอร์ฟ้า เอส เอส อาร์ ส่วน skill สองเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวคิงฟ้าแต่ว่าคิงฟ้าเนี่ยจะลบ debuff แบบหมู่พร้อม heal เลือด skill จะไม่เหมือนกันแต่ว่าจะคล้ายๆนะ ulti จะเหมือนกับน้องสเปซสีเขียวเลย ก็คือการ heal เลือดให้กับทั้งทีมนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเพิ่มเกณฑ์ ulti ให้กับทีมสองลูก ส่วน passive เป็น passive ที่เมื่อตัวนางเนี่ยตายนะครับตัวนางตายเพื่อนในทีมของเรานะครับที่เหลืออยู่จะโดนลบเอฟเฟกต์ debuff ออกทั้งหมดพร้อม heal max เลือดให้กับทั้งทีมเลยแล้วก็เพิ่มเกณฑ์ ulti สองลูกให้กับทั้งทีมนะครับ เป็น passive พีชีพ ก็คือว่าถ้าตัวนางตายเนี่ยเพื่อนในทีมของเราที่เหลืออยู่นะครับจะได้ฮิวเลือดเต็มหลอดแล้วก็จะเพิ่มเกณฑ์ติสองลูกพร้อมลบ debuff ออกทั้งหมดด้วย ส่วนอุปกรณ์ที่แนะนำเนี่ยจะเป็นโจมตีหนึ่งเซตแล้วก็ป้องกันหนึ่งเซตเพราะว่า skill สองแล้วก็ ulti เนี่ยจะฮิวเลือดแรงตามโจมตีของตัวน้องเอง สำหรับดันที่นางสามารถลงได้จะมีดันเนื้อเรื่องมี พี พี นะครับ พี พี ก็ลงได้แต่ว่า พี พี เนี่ยจะต้องลงคู่กับทีมเฉพาะอย่างเกาเทอร์แดงหรือไม่ก็เป็นทีมตัวละครสายที่แบบ debuff นะครับอย่างคิงฟ้าอย่างเงี้ยเออก็ตัวน้องสเปซสีฟ้าเนี่ยไป sup ได้ ถ้าเล่นคู่กับเกาเทอร์แดงเนี่ยบอกเลยว่าป่วนมากเพราะว่าเกาเทอร์แดงเนี่ยมีเอฟเฟกต์ skill skill หนึ่งของมันก็คือการใบ้ทักษะประเภทโจมตีใช่ไหมส่วนน้องอลิซาเบธสีฟ้าเนี่ยจะใบ้ทักษะประเภท debuff ก็ถ้าสองตัวนี้อยู่ทีมเดียวกันเนี่ยบอกเลยว่าป่วนมากอีกฝ่าย ดัน Raidboss ก็ลงได้นะลงบอสอ้วนแดงก็ได้ในอนาคตเนี่ยจะมีระดับ Hell เข้ามานะครับก็ใช้น้องอลิซาเบธสีฟ้าเนี่ยเป็นตัว sup ได้ ซึ่งบทบาทในอนาคตของตัวน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถูกลืมไม่ใช่ถูกลืมแบบไม่ใช้นะแต่ว่าถูกลืมใน พี พี นะครับส่วน พี วี อี เนี่ยน้องก็เป็นตัวละครที่ลงได้หมดทุกดันนะเพราะว่าเป็นตัว sup ไงก็ลงได้ทุกดันนะ โอเคนะครับป่ะ ไปเปิดกาชาปองกันดีกว่านะน้องๆซึ่งในคลิปนี้ผมจะเปิดสักห้ารอบให้มันการันตี
Okay.
step ที่ห้าหรือว่า step นี้อ่านะครับ
私は私はエリザベス。
ก็เดี๋ยวเปิด
よろしくお願いします。
สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบแล้วก็
私私はエリザベス。
สามสิบการันตีลุงหนึ่งตัว
私はエリザベス。
ป่ะตูมแรกช่วงนี้ดวงผมเนี่ยกำลังมาไงก็ตู้ไหนก็ได้นะครับมาเหอะ กำลังมาเลยช่วงเนี้ย โอเคดัสดาบหักนะครับแล้วก็ ดูซิว่าอ่าฮะดัสโดนต่อย เรียบร้อยสิอย่างนี้ น่าจะเกลือนะครับตูมแรกนะ โอเคสีทองนะครับสีทองนะ ไปทะลุไหมไม่ทะลุนะครับโดนสวนอย่างนี้ก็ ก็ จี จี ดับเบิลยู พี เกลือนะ สีทองมาเลยสี่ตัวโอ้โห อ๋อเราก็ได้ตัวใหม่มานะตัวนี้ก็ <laughs> ถามว่าเก่งไหม passive มันก็ดีแต่ว่าแต่ว่าอาจจะไม่แนะนำให้ใช้นะครับ step ที่สองมาหนึ่งเพชรมันเปิดฟรีนะครับ step ที่สองนะ โอเคแปลงร่างด้วยแปลงร่างด้วยหมูฮอกมาด้วย หมูฮอกมาด้วยสวนกลับไปได้ด้วยโอเคนะครับมา น้องเอลิซาเบธสีฟ้าต้องมาแล้วแหละ ต้องมาหาพี่หน่อยช่วงนี้แบบดวงกำลังมาไง ก็ตู้ไหนก็ได้นะครับมาเหอะ โอเค ปุ๊บป๋ามาป๋ามาอย่างนี้ก็การันตีสองตัวขึ้นไปนะครับสี่ลุงนะ โอเคสวย สวยเลย สีลุ้งสองตัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร เฮ้ยเปลี่ยนด้วยสามตัว สามตัวโอเคเจริโก้เขียวหนึ่งตัวนะครับตัวแรก ก็ประเดิมกาชา step ที่สองก็ได้สีลุ้งสามตัวเลยไปตัวที่สอง สีทอง อ่าโอเคอาร์เธอร์นะครับอาร์เธอร์ฟ้า เอส อาร์ เฮ้ยกาลานเดี๋ยวกดผิด เมื่อกี้กดลั่นไงเลยไม่ได้ลุ้นนะครับตัวที่สี่มาสีทอง เอส อาร์ โอเคสีทองบานแดงนะครับตัวนี้ เอส อาร์ สีเงิน อ่าไทชูนะครับ สีลุง โอ้โหอาร์เธอร์ มาทำไมเพื่อน อื้อหืออัพ ulti โลดอย่างนี้ skip ไปเลยแล้วกัน โอเคสวยสีลุงมาสามตัวไม่ออกน้องอลิซาเบธสีฟ้าเลยโอ้โหอย่างชอบเลยผมเนี่ย ตูมที่สามไป เปิดพอประมาณนะครับตู้เนี้ย ก็เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไปเปิดตู้หน้า เปิดพอประมาณพอ <laughs> จะเปิดหมดเดี๋ยวจนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่เหลือที่จะฟาร์มแล้วนะก็ต้องประหยัดเพชรนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปรอตู้หน้านะ โอ้ตูมที่สามก็ได้เป็นสีลุ้งมาเลย ยังไงสิ ยังไงสิสีลุ้งมาอย่างนี้ เสมอด้วย มา การันตีนะครับ ปุ๊บหนึ่งตัว โอเค ตัวอะไรสีทองตัวแรก อ่าเฮเดริกเซน มา สีทองตัวที่สอง เมลิโอดัสสีฟ้านะครับ เป็น เอส อาร์ นะ อืมโอเคโดรเกต ยาวๆไปน้องๆดวงพี่กำลังมาว่ะช่วงเนี้ย สีลุงออกเพียบเลยคลิปนี้ <laughs> นะดวงกำลังมานะไปต่อ สีเงิน โอเคกรอกิอุส สีลุงตัวอะไร เฮ้ยน้องอลิซาเบธ เอาสีเขียวนี่หว่า <laughs> บอกเลยว่าตัวละครเนี้ยตก meta ไปแล้วนะครับนะไม่ค่อยมีคนใช้เลยส่วน PVE เนี่ยก็มีคนใช้อยู่นิดนึงนะแต่ว่ามีตัวละครอื่นที่ดีกว่านะครับตูมที่สี่ step ที่สี่ไป ตัวอักษรสีแดงด้วย แล้วก็แปลงร่างขั้นสาม แล้วก็โต้กลับไปได้ ยังไง สีลุ้งมาไหม สีลุ้งมาอีกรอบไหม โอเคสีลุ้งนะตัวอักษรสีลุ้งนะครับไป มา บอกเลยว่ากำลังมานะครับ คลิปนี้แม่งไม่เกลือ นะผมนี่คุ้มละหน้าตู้เนี้ยโอ้โหมีตัวสีลุ้งสองตัวเลย ก็ลุ้นกันไปยาวๆ ป่ะตัวแรกกิลเทนเดอร์ ตัวที่สองสีเงินอ่าทวีโก้นะครับตัวนี้ก็มีน้องบางคนที่บอกอยากให้ผมรีวิวซึ่ง <laughs> จะดีเหรอ พี่ให้คิดใหม่ไอ้สอง ป่ะ สีเงิน โอเคฮิวโก้ตัวนี้ก็ อันติแรง อืมกรอกิอุสมา ตัวสีลุ้งตัวแรก โอเคกาลานมาสองตัวเพื่ออะไร กาลานแม่งรักพี่มากนะครับมาสองตัวเลยโอ้โหอย่างชอบ สีทองโอ้โหเกลียมอมาทุกคลิปเลย อ่ะสีทองตัวต่อไปเจริโก้ สีลุ้งใช่ไหมใช่แหละโอเคตัวอะไรโอ้โหสเลเดอร์ฟ้า ถามจริง อันติผมเต็มแล้วตัวเนี้ย skip ไปเลย เรียบร้อยตูมที่สี่ น้องไอซิเบตสีฟ้าไม่มาการันตีแล้วมา การันตีอย่างนี้โอ้โหหมูฮอกมาด้วยมาการันตีน้องไอซิเบตสีฟ้า หมูฮอกมาด้วยการันตีแน่นอนนะครับนะอลิซาเบธสีฟ้านะครับ <laughs> ดึงเลยไปสี่ลุงการันตีดึงเลย ทะลุด้วยทะลุอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับตัวใหม่ โอ้โหตัวแรกเลยเหรอตัวอะไรโอ้โห
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ご期待にお応えします。
โอ้โหผมนี่อย่างชอบเลย กีล่าแดงตัวมันก็เป็นตัวละครที่ตีแรงอีกหนึ่งตัวแต่ว่า มีตัวละครอื่นที่น่าจะปั้นแล้วคุ้มกว่าโอ้โห จบแล้ว skip ไปเลยแล้วกันโอ้โหกีล่าสองตัวด้วย คือว่าตั้งแต่ตุมที่สองเนี่ยมี เอส เอส อาร์ ออกเยอะนะแต่ว่าไม่ใช่น้องเอลิซาเบธสีฟ้าไง โอเคนะครับเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะหอมปากหอมคอนะ ผมไม่อยากเปิดหมดไงเดี๋ยวมันแบบตู้หน้าเข้ามาเป็นตัวละครที่แบบเทพอย่างเงี้ยไม่มีเพชรจะเปิดนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละนะครับตัวนี้ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแหละมันฮิวแรงไงแล้วก็เป็นตัวละครที่มี passive ที่ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าต้องมีไหมในรหัสเนี่ย อาจจะไม่ต้องมีก็ได้นะครับนะไม่ใช่แบบถ้าเกิดขาดตัวนางไปเนี่ยจะตายนะครับไม่ใช่นะ
No.
โอเคถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลคลิปหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม